นี่เป่ากระโดนกับ ต้นกระโดนน้ำนะครับ สวยงามมากเลยครับ ลุงเพชรเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ สวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ อยู่ที่ปั๊มปตท.กิ่งแก้วสี่สิบนะครับ ต้นกระโดนน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ต้นกระโดนอยู่ในเมืองหมดแล้วนะครับบ้านนอกไม่มีแล้วนะครับ สวยงามมากเลย ปลูกไว้ในปั๊มนะครับหลายปั๊มนะครับปลูกต้นกระโดนอย่างนี้ ลุงเพชรก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ ลุงเพชรก็อยู่ปั๊มปตท.กิ่งแก้วสี่สิบนะครับ วันนี้ลุงเพชรมาเร็วนะครับมารับพนักงานมาเร็วครับวันนี้ มาถึงตั้งแต่ตีห้านะครับ อยู่ตรงรถตู้นั้นก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีแสงไฟนะครับมีต้นหนึ่งนะครับสวยงามมากเลยครับต้นนั้น เดี๋ยวลุงเพชรพาไปดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับแดงชมพูนะ ลุงเพชรก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ก็ นี่ครับ สวยงามมากเลย อยู่ในปั๊มปตท.กิ่งแก้วสี่สิบนะครับสี่สิบ มันก็ยังมืดอยู่นะครับถึงยังไม่ถึงหกโมง มันก็เลยยังมืดอยู่นะครับ ลุงเพชรก็จะมารับพนักงานอย่างนี้เป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็มารอพนักงานนะครับรอพนักงาน พนักงานก็จะออกมาประมาณหกโมงสี่สิบนะครับ ลุงเพชรก็เลยมาจอดรอที่ปั๊มนะ พนักงานเขาก็รออยู่กิ่งแก้วสามสิบหกนะครับก็ออกไปนิดหน่อยนะครับก็ถึงแล้ว ที่ออกมาเร็ววันนี้เพราะลุงเพชรรีบมาเติมน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ตอนเช้าๆเนาะ ยังไม่ถึงหกโมงเช้าเลยนะครับตอนนี้ นี่คือบริเวณปั๊มปตท.กิ่งแก้วสี่สิบนะ นี่ก็จะทำเป็นที่ ปะยาง เป็นร้านปะยางนะครับ ตรงนี้ ปกติแล้วลุงเพชรก็จะมาถึงนี่ก็ประมาณหกโมง เกือบหกโมงครึ่งนะครับแต่วันนี้ลุงเพชรรีบมาเติมน้ำมันก็เลยมาแต่เช้าหน่อย <coughs> เดี๋ยวลุงเพชรตื่นสายมาไม่ทันเดี๋ยวน้ำมันหมดอีก เพราะน้ำมันเหลือน้อยนะครับ ปะยางทวงล้อยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็จะมีร้านปะยางแล้วนะครับตรงนี้ ข้างหลังโน่นก็จะเป็นที่เติมเติมแก๊สนะครับเติมแก๊สเติมก๊าซนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับลุงเพชรก็อยากให้ดูบรรยากาศตอนเช้าในปั๊มปตท.กิ่งแก้ว สี่สิบนะครับ ลุงเพชรก็เลยลองถ่ายให้ดูครับต้นกระโดนนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามนะครับลุงเพชรก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ไปเห็นออกเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านนอกไม่ไม่เห็นอย่างนี้นะครับ แต่คนอื่นอาจจะเห็นแต่ลุงเพชรไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าลุงเพชรก็ มาทำงานที่กรุงเทพนี่ก็ สามสิบกว่าปีนะครับ ลุงเพชรก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆในปั๊มนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอรและลุงเพชรนะครับเนาะ ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ